นี้เป็นวันที่ 14 แล้วครับที่รัสเซียยังคงบุกโจมตียูเครนฝากฝั่งของยูเครนเองบอกว่ามี 4 เมืองนะครับที่รัสเซียล้อมเอาไว้แล้วพยายามที่จะยึดครองให้ได้แต่ก็ไม่ง่ายเพราะว่ายูเครนเองบอกว่าพร้อมที่จะสู้ให้ถึงที่สุดเลยนะครับผู้นำยูเครนบอกว่าทางฝั่งของยูเครนเองเนี่ยพยายามทุกวิถีทางไม่ให้4เมืองนี้ถูกยึดได้ขณะเดียวกันทางด้านของสหประชาชาติก็บอกว่ามีพลเรือนเสียชีวิตแล้ว400
ค่ะ อืม
คนในยูเครนแล้วก็เป็นเด็กรวมอยู่ด้วย 20 กว่าคนด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลพื้นที่สาธารณสุขต่างๆนั้นถูกทำลายเสียหายหนักเลยซึ่งทางองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ก็เน้นย้ำนะครับขอความร่วมมือว่าจะทำลายอะไรเนี่ยจะยิงอะไรไปอย่าไปถึงจุดที่เป็นโรงพยาบาลครับเพราะว่าถือว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สำคัญครับ สถานการณ์รัสเซียบุกยูเครนเข้าสู่วันที่ 14 แล้วนะครับในวันนี้ 9 มีนาคม 2565 โรงพยาบาลใน
Держава вклала десятки, десятки мільйонів, аби тут були комфортні
เมืองอิสยัมเสียหายหนักเลย
умови. Тут
หลังถูกระดมยิงถล่มด้วยปืนใหญ่เมื่อคืนวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
сучасне обладнання, кисневі станції, ось
นายกเทศมนตรีของเมืองเป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้ครับแล้วเขาก็บอกว่านี่เลยดูสินี่คือสภาพของโรง
томограф. Ось бачите, але на думку росіян, тут, мабуть,
พยาบาลที่เสียหาย
також була чергова натівська база.
มันเป็นโรงพยาบาลใหม่และทันสมัยมาก
Ось дивіться, це
จริงๆโรงพยาบาลแห่งนี้เพิ่งสร้างเสร็จเปิดใช้งานมาได้เพียงแค่ครึ่งปีเท่านั้น
найсучасніше приймальне відділення, яке було збудовано буквально півроку тому.
มาในวันนี้เหลือแต่ซากปรักหักพังแบบนี้แหละครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วรัฐสภายูเครนระบุว่ารัสเซียได้ถล่มเมืองอิสยัมแห่งนี้ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองคาร์คิฟไปทางตะวันออกเฉียงใต้ราว
Буквально півроку. Ось подивіться. Просто подивіться.
120 กิโลเมตรทำให้
Мабуть, тут була якась мілітаристська база.
ชาวเมืองนี้เสียชีวิต 8 คนรวมถึงเด็ก 2 คนด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่มี ใครยืนยันตัวเลขที่ชัดเจนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเท่านี้จริง
А ось це наша міська лікарня,
หรือไม่
в яку держава вклала десятки,
ด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนส
десятки мільйонів, аби тут були комфортні.
กี้ของยูเครน เปิดเผยสถานการณ์ล่าสุดในยูเครนในระหว่างการกล่าวต่อรัฐสภาสหราชอาณาจักรผ่านวิดีโอลิงก์เมื่อวานนี้
Вбито 50 дітей, 50 великих мучеників.
บอกว่าขณะนี้ทหารรัสเซียล้อมไว้ได้ 4 เมืองก็คือคาร์คิฟ ไมโคลายิฟ เชอร์นิฮิฟและซูมีซึ่งสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่อย่างเมืองคาร์คิฟเนี่ยเป็นเมืองใหญ่อันดับ 2 ของยูเครนนะครับตั้งอยู่ใกล้กับพรมแดนของรัสเซียขับห่างกันเนี่ยเพียงแค่ 45 นาทีเท่านั้นปรากฏว่าคาร์คิฟเนี่ยถูกโจมตีหนักที่สุดเลยตอนนี้ทางยูเครนยืนยันว่าทหารยูเครนก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่สามารถต้านทานทหารรัสเซียไว้ได้คือรัสเซียก็พยายามที่จะบุกเข้ามาในเมืองนี้เมื่อวานนี้การโจมตีคาร์คิฟนั้นสร้างความเสียหายต่ออาคารที่ตั้งสำนักงานความมั่นคงยูเครนและพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ตั้งอยู่ติดกันทางนี้รัสเซียตั้งเป้าจะยึดเมืองคาร์คิฟซึ่งเมืองนี้นะครับมีประชากรอยู่ราว 1,400,000 คนและชาวเมืองคาร์คิฟส่วนใหญ่ก็พูดภาษารัสเซียโดยตั้งแต่วันแรกของการบุกยูเครนเมื่อ 14 วันก่อนทำให้เมืองนี้ถูกรัสเซียระดมยิงถล่มทุกวันครับอพาร์ตเมนต์เสียหายหลายหลังตัวเลขผู้เสียชีวิตที่ไม่ได้มีการยืนยันนะครับคาดว่าน่าจะมีมากกว่า 140 คนเลยทีเดียวครับ อีกเมืองหนึ่งมีชื่อว่าซูมีครับ เมืองนี้เนี่ยอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครน ถูกรัสเซียโจมตีทางอากาศอย่างหนักเช่นเดียวกัน มีชาวบ้านเสียชีวิต 21 คน รวมถึงเด็ก 2 คน ชาวเมืองอพยพหนีออกจากเมืองแล้วเกือบ 3,500 คน หลังจากรัสเซียเปิดเส้นทางอพยพให้ชั่วคราวครับ ทั้งนี้เมืองซูมีเป็นหนึ่งใน 5 เมืองของยูเครนรวมไปถึงกรุงเคียฟนะครับที่รัสเซียเขาเปิดเส้นทางอพยพ ให้พลเมืองสามารถหนีการสู้รบไปยังรัสเซีย และก็เบลารุสได้ในสัปดาห์นี้ ส่วนที่เมืองไมโคลายิฟ เมืองนี้เป็นเมืองเอกในภาคใต้ของยูเครนครับ แล้วก็เป็นหนึ่งใน 4 เมืองที่ผู้นำยูเครนระบุว่าตอนนี้เนี่ยถูกรัสเซียล้อมเอาไว้อยู่ ทางทำเนียบประธานาธิบดียูเครนยืนยันว่าทหารรัสเซียพยายามโจมตีมาหลายครั้ง แล้วก็จะบุกเมืองนี้ให้ได้ แต่ทหารยูเครนก็ต้านทานไว้ได้ ด้านโอเลฟซี อาเรสโตวิชซึ่งเป็นที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครน กล่าวในการสรุปสถานการณ์สู้รบทางโทรทัศน์ยูเครนนะครับว่ารัสเซียต้องใช้ทหารมากกว่านี้อีก 10 เท่า จึงจะยึดเมืองนี้ได้ครับ ขณะเดียวกันมีข้อมูลมาจากสหประชาชาติหรือว่า UN นะครับที่เปิดเผยตัวเลขพลเรือนยูเครนที่เสียชีวิตจากการสู้รบ ตัวเลขมีสูงถึงกว่า 400 คนแล้วนะครับ สถานการณ์วิกฤตมนุษยธรรมในยูเครนยิ่งเลวร้ายลงเรื่อยๆ ด้านสำนักงานสิทธิมนุษยชน UN ระบุเพิ่มเติมว่าในจำนวนพลเรือนยูเครนที่เสียชีวิตตัวเลขเกิน 400 คนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วยนะครับ 27 คนครับ ขณะที่ฝากฝั่งขององค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ยืนยันว่าโรงพยาบาล ศูนย์สาธารณสุขในยูเครน ถูกโจมตีเสียหายรวมแล้วอย่างน้อย 7 แห่งในช่วง 12 วันแรกที่รัสเซียบุกโจมตียูเครน ทาง WHO ก็เรียกร้องในการสู้รบครั้งนี้ว่าไม่ควรจะมุ่งเป้า ไม่ควรจะสร้างความเสียหายให้กับโรงพยาบาล และสถานรักษาพยาบาลต่างๆ ซึ่งก็ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายระหว่างประเทศครับ
ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครน กล่าวต่อสภาผู้แทนราษฎรสหราชอาณาจักรผ่านวิดีโอลิงก์เมื่อวานนี้นะคะ โดยระบุว่าขอให้สภาผู้แทนราษฎรสหราชอาณาจักรประกาศให้รัสเซียเป็นประเทศก่อการร้าย ผู้นำยูเครนประกาศว่าเราจะสู้กับทหารรัสเซียในป่า ในทุ่ง บนชายฝั่ง และบนถนน ชาวยูเครนจะไม่ยอมแพ้ และจะไม่แพ้ เราจะสู้จนถึงที่สุด ในทะเลบนอากาศเราจะสู้ไม่ถอยเพื่อแผ่นดินของเรา ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไร คำพูดของเซเลนสกี้สะท้อนถึงคำพูดของเซอร์วินสตันเชอร์ชิลอดีตนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรสมัยสงครามโลก เขายังเปรียบเทียบการสู้รบของยูเครนกับรัสเซีย เหมือนกับที่สหราชอาณาจักรสู้รบกับนาซี ซึ่งเซเลนสกี้นั้นยังเรียกร้องซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ประเทศตะวันตกช่วยปกป้องน่านฟ้าของยูเครน จากการโจมตีทางอากาศของรัสเซีย และขอให้ประเทศตะวันตกแน่ใจว่าได้ทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำแล้วจริงๆ ผู้นำยูเครนกล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันผู้นำสหราชอาณาจักรสำหรับความช่วยเหลือที่ให้มาก่อนหน้านี้ แต่อย่างไรก็ตามขอให้สหราชอาณาจักรเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียให้หนักขึ้นอีก พร้อมกับเรียกร้องทั้งสหราชอาณาจักรและประเทศตะวันตกอื่นๆ ควรต้องเดินหน้าช่วยเหลือยูเครนให้มากขึ้นกว่านี้อีก เซเลนสกี้ยังสรุปถึงสถานการณ์ในยูเครนล่าสุดว่า รัสเซียโจมตีในยูเครนทุกวันทำให้พลเรือนยูเครนเสียชีวิต ขาดแคลนน้ำ ขาดแคลนอาหาร ขณะนี้ทหารรัสเซียล้อมไว้ 4 เมือง คือคาคิฟ ไมโคลายิฟ เชอร์นิคิฟ และซูมี แต่ทั้ง 4 เมืองยังไม่แตกหรือตกไปเป็นของรัสเซีย และทหารยูเครนนั้นยังสามารถรักษาเมืองสำคัญต่างๆ ได้อีกหลายเมืองในภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครน ผู้นำยูเครนยังได้รับการยืนปรบมือจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหราชอาณาจักร 2 ครั้ง คือในช่วงเริ่มต้นการแถลง และหลังเสร็จสิ้นการแถลงด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ